ผู้สาวขายโทรศัพท์กะมางามๆพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> สบายดีสาวแป้ง
สบายดี
กำลังเฮ็ดอีหยัง
จัดนม
จัดนมบ่จัดมันมันก็อยู่กับมันนมนะ <laughs> ก่อนหับส้มคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องเพจและ Facebook หรือช่อง YouTube Khammanh Vitelao ตอนนี้เฮาก็มาฮอด ฮ้านน้อยโมบายเนาะเมืองยมราช ก็ถือว่า เฮาจะมาซื้อเครื่องอุปกรณ์ อ่าโทรศัพท์พี่น้อง นี่ ถือว่าท่านใด อยาก ได้โทรศัพท์แม่นมาฮ้านน้อยโมบายเนาะเมืองยมราชเด้อ เด้เจเพิ่นออกมาแล้วอ่าสบายดีสบายดี
สบายดี
จ้าคือว่า ท่านใดที่ <laughs> อยากมา
เปลี่ยนคนท้อง
อ่าแปลงโทรศัพท์ ถือว่าห้องอันนี้ห้องซ่อมบำรุงรักษา อยากได้มือหนึ่งหรือมือสอง มือสามก็มี อ่าแต่ว่าผู้สาวมือสองแล้วบ่มีอยู่นี่ <laughs> เออมีแต่โทรศัพท์มือสอง คือว่าตอนนี้เราก็ได้มาฮอดฮ้านพุทธวงศ์ไปเทียมห้อยพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง ข้างใน สบายดีเจ๊ เจ๊คนงาม <laughs> ถือว่าตอนนี้เราก็ได้เข้ามา อ่าเบิ่ง เครื่องอยู่ที่ฮ้านพุทธวงศ์สบายดีสาวแป้ง
สบายดี
สบายดีสบายด
โดยสบายดี
ี กำลังเฮ็ดอีหยัง
จัดนม
จัดนม บ่จัดมันมันก็อยู่กับมันนมนะ <laughs> เจ้าเดจัดหยัง จัดนมอีกบ่ ฮะโอ้พอดีเลยฮะม่วงบ่
มักกะทันเอาบ่มาสิมักกะทันเลย
เดี๋ยว
แหมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินส้มน้ำมัน
กล้องบ่ได้เปิดให้ได้
ฮะ ก็เออบ่ได้เปิดบ่ได้เปิดกล้องตอนนี้ ถือว่าบ่ได้เปิดกล้องตอนนี้เอามาใช้บังกระทัน
บัตรทานซื้อเอา
ซื้อเอาวะกระทันหวานหรือส้ม
ส้ม ส้ม
ส้มเนาะ เดี๋ยวจังไหนกินส้มน้ำผู้สาวพุ่นอีกโอ้เบอร์ช่วงอันที่ว่าเฮามาถ่ายคลิปกินส้มน้ำ อ่าผู้สาวพุทธวงศ์นี่ถือว่า เอฟ ซี ถือว่าติดตามหลายขนาด
บ่
เออเขาว่า สาวแป้งงามกว่าหมู่ว่าซั่นโอ้
ขอขอบใจ
เนี่ยเอองามน่าฮักเพิ่นว่าแล้วสาวนี่ก็ถือว่าน่าฮักคือกันที่ว่าเพิ่นกินตอนตอนช่วงเพิ่นมุมส้มเอานะ <laughs> เห็ดคำบางใหญ่บางใหญ่โอ้
เฮามักกินส้มเนาะ
เออถือว่าตอนนี้เราก็ได้มาอ่าพบกำลังเพิ่นสิไปเอาหมากส้มมาสู่กินอีกนี่
กินบ่
ดี
สิกินน้ำบ่
พอดีได้ที่เนาะ
กินกินกินเออพอดีได้ได้ที่เลยนี่แม่นสาวแปงเลยพี่น้องเด้อสาวสายสบายดีสาวสาย
บ่สบายดี
โอ้อันนี้ก็ผู้งามขนาดเลยพี่น้องเลยจักปีละอายุจักปี
งา สาวเอ็ด
สิบเอ็ดปีเนาะปาแน่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปอันหนึ่งสองสามเออเออถือว่ามีแต่ผู้จบๆงามๆนะงานนี่นะเออจักเพิ่นเลือกมาแต่ทางใดมีแต่ผู้งามผู้ขี้ร้ายเดี๋ยวบ่มีเลย <laughs> มีแต่ผู้สาวมือหนึ่งเนาะ <laughs> อันนี้เออบายบายกองอีกเอออันนี้ก็สาวสาวสาวสาย
ลูกติดหนึ่ง
โอ้ยลูกติดว่าซั่นถือว่าสาวพุทธวงศ์นี่มีจักคนรวมทั้งหมด
ประมาณห้าหกคน
ห้าหกคนผู้ที่หนึ่ง
เอ้ยดาว
ผู้ที่หนึ่งสาวดาวผู้ที่สอง
เอ้ยเสิร์ช
สาวเซิร์ชผู้ที่สามสาวไหม
สาวไหมสาวแป้งสาวทรายแล้วก็เฮา
โอ้เฮาเนี่ยซื้อในใดเนาะเฮา
ชื่อมี
เอ้สาวสบายดี
สบายดี
น้องเซิร์ช
ใส่ส้มนะ
สีประเสริฐแสงอารมณ์
สีเสือเสียงอารมณ์ติดราคาเครื่อง
เฮ็ดหยังเนาะ ติดราคาเครื่องอันที่ว่าอันไปสแกนอยู่คอมอันนี้แม่นหยัง
เป็น คิว อาร์ code
คิว อาร์ code เฮ็ดได้ใดติดแบบใด
มันสิมี อาร์ code คือแบบนี้เด้แล้วเราก็ยิงใส่แล้วมันก็ดัง
โอ้ หาเฮ็ดได้ฮู้ราคามันอยู่หั่นมีราคา
เราเอาอันเอาเข้าคอม
เอาเข้าคอมไว้หมดแล้วเนาะ
เล่นในถ้วยเอาไปแล้ว
ถือว่าเอาเข้าคอมไว้หมดแล้วแหละจึงไป
เลยไปขาย
เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าน้องแป้งอ่าน่าฮักหลาย
แม่นไว้เว้า
เออ <laughs> อีหลี
แม่นไว้เว้า
อ่า เอฟ ซี ของอ้ายนี่แหละคอมเมนต์ว่าอ่าน้องแป้งน่าฮักหลายว่ะยิ้มก็งาม
ปอตายแล้วเจ้าสิบ่ยิบเลยบัดนี้
<laughs> เออเอา
เขินเด้
<laughs> บูดก็งามอันนี้ก็สิบูดก็งาม <laughs> เออ
พี่น้องป้องปลายไปเด้อ
บ่ส้มเลย
เด้พี่น้องปองปาย
เยอะๆ
<laughs> เพิ่นแฮงอันน่ะเป็นอันยูทูบเบอร์คัก
พุ่นน่ะ
เอออือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อโอ้ยน้ำลายออก
โอ้ยตาแซ่บเด้
อืม มื้อนี้ก็โอกาสดีมาแล้วแม่นเพิ่นกำลังเอาส้มออกมาอ่ากินก็เลยพบพอดีมาสุดก่อนนะถึกเพิ่นกินส้มมะขาม มาบัดนี้พอดีแปะเพิ่นกินส้มมะม่วงมื้อนี้ถือว่าบ่ได้นัดกันเนาะ
บ่ได้
มาบาดใด
บังเอิญ
มาบาดใดถือกินส้มกูบาดมันเป็นจังไดคือบ่ถือกินข้าวแน่จักบาท
มันบังเอิญ
กิน
แขกมากไปกิน
อืมน้ำปลาแดกแซ่บๆโอ้เผ็ดแฮะ
เคยบอก
จนแหมหนหู
โอ้ส้ม
เอาน้องสาย
ไม่อยากนอนอีกแล้ว
บ่ได้นอน
เอาจะคำ
ชื่นแต่นอนแล้วกัน
เอาน้องนะน้องไหม
นอน
อยากจะขาเขาเด้
<laughs> เออไม่ไรเออแต่ว่าแซบถือว่ายกโป้เอาน้องนั่นบัดนี้เอาเนาะผู้อันผู้แปลงแก้วต้องกินให้เบิ่ง
บ่ได้กินเด้อลืมเด้อ
คำ เออเออแซบเอาน้องใหม่น้องอันนี้น้องแป้ง
ส่ง
โอ้คำบางใหญ่บางใหญ่เออเอาเอาเออน้องนี้กินคักขนาด
เกรงใจ
เพิ่นกินสุดก่อนนะทั้งจักยังคำบางใหญ่ทั้งยกโป้ทั้งน้องเอาเนาะเอาคำใหญ่ๆเบิ่งเนาะ
กินคำหน่อยกันสวัสดี
อ่ะอ่ะสาวเคาน์เตอร์
มาเด้อพี่น้องบอกไป
ฮะเอาเอาเอาอีกเอาอีก
มาเด้อพี่น้องบอกไปเด้อ
อันนี้ว่าเด้อพี่น้องปองป่าอีกได้โอ้ยูทูบเบอร์ใหญ่
หูทุกคนแหละแต่ว่า
มาเด้อกินสมมะม่วงเด้อ
นี่เอาฝากบอกอันนั้น
เสิร์ฟเวอร์เสิร์ฟเวอร์
หมู่คู่ได้ไหม
มาเด้อกินสมหมดทุกกูทุกคน
อีส่วน เออพี่น้องปองปาย
พลัมเดี๋ยวมันยิงก็มันยิงอยู่เยอะ
หรือว่า เอฟ ซี
เอฟ ซี ทุกคนมาเด้อ
นี่
ใครบ้าง
เอฟ ซี ทุกคนเอาน้องมาอันนี้น้องแป้ง
บ่
ส่วน เอฟ ซี กินได้ไหม เอฟ ซี ที่ว่าอันนั้นว่าเจ้างามนะฮักนะ
ตากล้องก็กินนะแม่
<laughs> กินกินให้ เอฟ ซี อยากนำได้ไหมเฮ็ดได้ไรให้เขาเจ้าอยากนำ
เรียนจะสอบถึงหัว
เฮ็ดแบบยำคำใหญ่ๆไปว่าบวบบวบบวบเอาเข้าเรือสามเรือสี่
บ่ได้เนี่ยนะสิ
อื้อหืออร่อยมากเลย
เด้
อื่นบ่ทันผลิตบ่ทัน อันเข้ากล้องนำแล้วซื้อเป๊ปซี่ให้กินแหน่
นู่นจะซื้อ
จะกินเป๊ปซี่บ่ จะกินเป๊ปซี่ ได้นะ ไปเอาไปซื้อให้กินไป
แท้บ่นี่
เออแท้ไปเอารถ <laughs> มากินส้ม
แม่ครัว
เออไม่ครัวบ่
แม่น
อันนี้ลูกสาวแม่เมื่อแล้วนี่นะ
สบายดีสบายดี
งามยังบ่
เอองามเลยมีแต่ผู้งามๆนี่
หาผัวให้เขาแล้ว
เออ
งามอะ
งามกัน
ถือว่ามีแต่ เอฟ ซี อยู่นี่ละทักทายมาท่านใด
ยังมีผู้ได้ผัวจักคน
เออ มักมักชาวใดละทักทายมาเด้อ เอฟ ซี เด้อ รู้สึกสีผอมๆลงเนาะ
ไปจับ
น้ำหนักจักโล
เท่านี้
อ่า
เอาว่าตุ้ยขึ้นได้
เอาลงวะ
จักโล
ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดโลน้องนั่นดิ
ห้าสิบ
เฮาหกสิบโลเบา
หกหกสิบโลเบาๆย่อบุลุก น้องชายเด้
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดโลน้องนั่นเด้
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโล
เบา
ตอนนั้นมีจ้อย คนจ้อยมีเหรียญอะ
เออแบบลักษณะคันว่าเป็นไก่ตีก็ถือว่าอัน <laughs> ถือว่าไก่ดูกดี
เอาไหมเอาไหม
ๆ
นี่แล้วมั้ย
เจ๊ไปอันนี้
มากินเป๊ปซี่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ความสูงเด้จากนั้น จากเมตร
ร้อยห้าเก้าร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเนาะ น้องนี่เด้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบน้องนี่เด้
ร้อยสี่ห้า
ประมาณนั้นเนาะประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะ เอามาเอาเอาตามตาม
แล้วแล้วสิติดตามเด้อตอนแรง
อืม
มือแรกเย็นแล้วเอาเอาตามตาม
อืม เออ